ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับทีมงานตาณฑวะในรายการตอบคำถามกับดวงดาวนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ร้อยเอ็ดแล้วนะคะ ดวงที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการของเราก็จะดูดวงและก็ตอบคำถามให้กับแฟนรายการโดยใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยค่ะ หากการตอบคำถามในรายการของเรามีข้อผิดพลาดประการใด ทีมงานต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้ารายการนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ทีมงานขอถวายเป็นบูชาแด่ครูบาอาจารย์ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะถามคำถามกับทีมงานตาณฑวะก็สามารถฝากคำถามไว้ด้วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ กติกาของเราก็ไม่ยากเลย เรารับเพียงคำถามเดียวเท่านั้น แล้วก็จะตอบให้ในคลิปถัดไป โดยเราไม่เก็บคิวไว้ให้นะคะ ถ้าท่านถามมาไม่ทันเป็นคนแรกก็ขอให้ถามในรอบหน้าได้เลย ยกเว้นท่านที่เป็นสมาชิกนะคะ จะได้รับคิวจองเป็นสิทธิพิเศษค่ะ เวลาส่งคำถามมาอย่าลืมส่งข้อมูลที่จำเป็นที่ต้องใช้ในการผูกดวงนะคะ ก็คือชื่อเป็นชื่อเล่นนะคะ ไม่ต้องแจ้งชื่อนามสกุลจริงเข้ามา วันเดือนปีเวลาสถานที่เกิดอันนี้สำคัญนะคะ เพศและอาชีพด้วยค่ะ ถ้าท่านเกษียณแล้วช่วยแจ้งอาชีพก่อนเกษียณมาด้วยก็จะดีนะคะ นอกจากนี้ท่านเจ้าของคำถามต้องยินยอมให้ทีมงานเปิดดวงของท่านบน YouTube และเราอาจจะนำไปแชร์บนโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยค่ะ ทีมงานต้องขอสงวนสิทธิ์นะคะ เราจะไม่ดูดวงเดิมซ้ำๆใน สิบสอง คลิป หรือประมาณ สาม เดือนค่ะ และทีมงานจะเป็นผู้พิจารณาเลือกตอบคำถามที่เห็นว่ามีความเหมาะสมเท่านั้นค่ะการดูดวงและตอบคำถามในวันนี้นะคะ เจ้าของดวงชื่อคุณเซ็ต คุณเซ็ตเป็นสมาชิก Channel ตาณฑวะของเราด้วย ทีมงานก็ขอขอบคุณนะคะที่ให้การสนับสนุนช่องของเรา สิ่งนี้จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ที่จะสร้างสรรค์งานโหราศาสตร์ต่อไปค่ะ มาดูกันคุณเซ็ตเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหนึ่งหก นะคะ เวลา แปดโมงยี่สิบสอง นาทีที่กรุงเทพค่ะ พอเราเทียบเป็นจันทรคติเป็นวันพุธแรมหกค่ำเดือนยี่ปีชวด ปีนี้ก็ ห้าสิบสอง ปี แปด เดือนแล้วนะคะ อายุโหรเรียกว่าย่าง ห้าสิบสาม ปี เพศชายนะคะ มีอาชีพรับราชการและอยู่ต่างจังหวัดค่ะ คุณเซตเคยดูพื้นดวงกับทีมงานไปแล้วในตอนที่ หกสิบหก นะคะ แล้วก็วันนี้คุณเซตมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องลัคนาขึ้นมา คุณเซตมีความสงสัยว่าเวลาหาลัคนาณเวลาเกิดกำหนดให้ปรับเวลาท้องถิ่น นี่ควรจะปรับหรือไม่ควรจะปรับ เพราะว่าคุณเซตไปลองทำแล้วลัคนาอยู่ตำแหน่งที่ดีและไม่ดี ก็เลยไม่ทราบว่าจะเชื่อแบบไหน เรามาคุยกันเรื่องการตัดเวลาท้องถิ่นในการวางลัคนาในดวงจักรราศีนะคะ การตัดเวลาท้องถิ่นเนี่ยเป็นหลักที่ใช้พอเราดูดวงด้วยจานหมุน หรือการใช้โปรแกรมผูกดวงสมัยโบราณนะคะ เพราะว่าบางโปรแกรมเนี่ยยังไม่มีการตัดเวลา หรือไม่มีการออฟเซ็ตเวลาท้องถิ่นให้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการวางลัคนาหมายถึงการหาจุดขอบฟ้าตะวันออกณสถานที่กำเนิดนะคะ ถ้าหากเวลามันคลาดเคลื่อนและบังเอิญลัคนากำลังจะข้ามราศีพอดี ก็อาจจะทำให้การวางลัคนาเนี่ยมันคลาดเคลื่อนไปได้เช่นกัน แต่จริงๆแล้วนะคะ เวลาในแต่ละราศีนะมันมีระยะเวลาตั้งแต่ เจ็ดสิบสองถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปด นาที เรียกว่ามีช่วงกว้างอยู่พอสมควรนะคะ ถ้าเราดูตามตารางที่ทีมงานตัดมาจากคลิปเรื่องอันโตนาทีนะคะ จากความรู้ในคัมภีร์โหราศาสตร์ไทยของหลวงวิสารดรุณกรหรืออาจารย์อั้นสาริกบุตรนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าราศีเกิดของคุณเซตซึ่งเป็นราศีกุมนะคะ มีเวลาของราศีเท่ากับ เก้าสิบหก นาทีเลยทีเดียว และลัคนาของคุณเซตอยู่กลางราศีนะคะ ถึงแม้จะตัดเวลาท้องถิ่นออก สิบแปด นาทีสำหรับกรุงเทพ ก็ยังคงเป็นราศีกุมเช่นเดิม ก็คือโชคดีนะคะ เพราะว่า อยู่กลางราศีเนี่ยทำให้มันไม่เคลื่อนย้ายลัคนาไปได้ง่ายๆ ต้องใช้เวลานานถึงครึ่งหนึ่งของ เก้าสิบหก นาทีอะค่ะ ทีนี้ทีมงานก็เลยขออนุญาตนะคะ แนะนำให้ใช้เว็บผูกดวงของ มายโหรา ดอท คอม นะคะ ตอนผูกดวงเนี่ยเขาจะให้ใส่สถานที่เกิด แล้วเขาก็จัดการเกี่ยวกับการออฟเซ็ตเวลาให้เราสำเร็จเรียบร้อย แล้วก็มีความแม่นยำดีค่ะ ทีนี้เพื่อยืนยันว่าลัคนาของคุณเซตอยู่ที่กลางราศีกุมนะคะ ทีมงานจึงได้นำดวงจากราศีมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นการผูกดวงด้วยเว็บไซต์ มายโหรา ดอท คอม นะคะ ตอนผูกดวงจะมีตัวเลือกสถานที่เกิด แล้วก็อย่าลืมเลือกออปชันด้านล่างเป็นปฏิทินโหราศาสตร์ไทยสุริยญาติด้วยนะคะ เราก็ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ในวงจากราศีเราก็จะเห็นได้ว่าลัคนาของคุณเซตเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า องศา สิบสอง ลิบดา และจากที่กล่าวตอนแรกราศีกุมมีเวลา เก้าสิบหก นาที ทำให้เวลาที่ลัคนาจะข้ามราศีเนี่ยต้องอยู่ประมาณ เก้าสิบหก หาร สอง หรือ สี่สิบแปด นาทีนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการรีเช็คนะคะ เราก็มาลองดูนิสัยประจำราศีกันก็ได้ ถ้าลัคนาอยู่ในราศีกุม คุณเซตก็จะเป็นคนที่ชอบเก็บข้อมูล รักษาความลับ เก็บทุกเรื่องราวนะคะ แล้วก็เป็นคนธาตุลม มีความผันผวน สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ทำอะไรนี่เปลี่ยนแผนได้ตลอด แต่ถ้าลัคนาเป็นคนมังกรนะคะ จะเป็นคนที่ไม่สนใจพวกเรื่องเล็กน้อย คิดทำแต่เรื่องใหญ่ๆ แล้วก็เป็นคนธาตุดินนะคะ คือมีความมั่นคง ไม่ช่วยชอบเปลี่ยนแปลงอะไรด้วยความรวดเร็ว ถ้าจะเปลี่ยนอะไรต้องคิดให้ดีซะก่อน แต่ถ้าลัคนาไปอยู่ราศีมีนนะคะ เรียกว่าเป็นคนดื้อตาใส หมายถึงรับฟังรับปากแต่ไม่เคยยอมแล้วก็ไม่เคยทำตาม แล้วคนธาตุน้ำเนี่ยก็คือปรับตัวเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมค่ะ ทีนี้เจ้าของดวงนะคะ ก็ต้องลองคิดดูว่านิสัยของเราเนี่ยลึกๆแล้วตรงกับราศีไหนมากที่สุดค่ะ แต่ถ้าเราดูละเอียดเข้าไปถึงตรียางนะคะ ตรียางหนึ่งก็หมายความว่าหนึ่งราศีเนี่ยแบ่งออกเป็นสามส่วนสามตรียางหนึ่งราศีนี่นับเป็นสามสิบองศาพอแบ่งเป็นสามตรียางหนึ่งก็มีสิบองศาสำหรับราศีกุมเก้าสิบหกนาทีหนึ่งตรียางใช้เวลาเก้าสิบหกหารสามก็คือสามสิบสองนาทีคุณเซตเนี่ยมีลัคนาอยู่ตรียางตรงกลางเลยนะคะเขาเรียกว่าตรียางที่สองนะคะเราดูตามรูปนะคะที่ทำเป็นลูกศรสีแดงๆไว้ให้ก็ติดพิษครุฑนะคะส่งผลให้คุณเซตเป็นคนไม่ค่อยชอบสัตว์ปีกนะคะเช่นพวกนกพวกแมลงหรือสิ่งที่บินได้เนี่ยไม่ค่อยถูกกันแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบเดินทางโดยอากาศยานคือถ้าสามารถเลือกได้เนี่ยก็มักจะไปทางรถดีกว่าไปทางเรือดีกว่าทำไมต้องบินก็จะดีก็ลองดูนะคะว่าตรงกับนิสัยของเราหรือเปล่าต่อมาถ้าเราดูด้วยฤกษ์กันนะคะถ้าลัคนาอยู่ในเทวีฤกษ์ก็มีเวลาอยู่ประมาณสี่สิบห้านาทีถ้าอยู่เพชฌฆาตฤกษ์นะคะลัคนาต้องเดินไปข้างหน้าสิบห้านาทีหรือถ้าอยู่เทสาตรีก็ต้องไปข้างหลังสามสิบนาทีก็เช่นเดียวกันนะคะลองสังเกตตัวเองดูถ้าเราเป็นคนเทวีฤกษ์เราจะเป็นคนอ่อนโยนมีเสน่ห์ชอบความสุนทรีและมีความคิดสร้างสรรค์แต่ถ้าเราไปอยู่เพชฌฆาตฤกษ์เราจะเป็นคนเด็ดเดี่ยวมั่นใจเข้มแข็งและเด็ดขาดเสมอเลยแต่ถ้าเป็นเทสาตรีอันนี้หมายถึงชอบเดินทางก็จะเป็นคนรักความยุติธรรมช่างคิดรอบคอบชอบเข้าสังคมมักเกี่ยวข้องกับการค้าขายต้องเดินทางบ่อยๆและเป็นคนที่ชักชวนคนอื่นเก่งเราก็ลองเช็คดูนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลัคนาเราเลื่อนหรือเปล่าแต่สำหรับทีมงานตาณฑวะนะคะขอยืนยันว่าดวงนี้ลัคนาอยู่ที่ราศีกุมค่ะเอาละค่ะทีนี้ก็พอตอบคำถามเรื่องลัคนาไขข้อข้องใจกันไปแล้วเราก็มาลองดูพื้นดวงชะตานะคะทบทวนกันนิดหน่อยก่อนที่จะไปเข้าสู่คำถามดวงนี้นะคะเจ้าชะตาไม่มีดาวที่ลัคนาไม่มีดาวเล็งไม่มีโยกหน้ามีแต่ดาวโยกหลังคือภพลาภะลาภะแปลว่าความสำเร็จดาวที่ภพลาภะเป็นตัวแทนของเจ้าชะตาทำให้คุณเซตมีชีวิตที่ใช้ความสำเร็จเป็นตัวตั้งดาวตัวแทนเจ้าชะตาคือหกแปดเป็นดาวคู่ที่ปรึกษาสามารถให้คำปรึกษาได้ดีแล้วก็เป็นคนที่หลงระเริงเรื่องบางเรื่องอยู่เป็นพักๆถ้าเห่อเรื่องอะไรขึ้นมาแล้วก็ชอบทำเรื่องนั้นไปพอสักพักหายเห่อแล้วก็ไม่แตะต้องอีกเลยลักษณะจะเป็นเช่นนี้ดวงนี้มีตรีโกณสังหารหมายความว่าอยู่ต่างถิ่นแดนไกลดีเพราะการอยู่ห่างถิ่นกำเนิดก็ทำให้เหมือนว่าตัวเราเองเนี่ยไปตกวินาศหรืออยู่แดนไกล ดาวที่ตรีโกณสังหารจึงกลับมาส่งผลเหมือนตรีโกณถึงลัคนา นักพยากรณ์บางท่านจึงแนะนำให้คนที่มีดวงประเภทนี้ไปอยู่ไกลจากถิ่นกำเนิดค่ะเพื่อให้ดาวส่วนใหญ่ที่พากันไปตกในช่องเบียนพันธุมรณะวินาศมาส่งผลดีถึงเจ้าชะตาคือได้ใช้ดาวในสามช่องนี้นั่นเองค่ะสำหรับดวงคุณเซตในตรีโกณเนี่ยมีทั้งก๊กศักดินาหนึ่งห้าเจ็ดมียศศักดิ์นะคะแต่ว่าตรีโกณสังหารคือมียศศักดิ์ในแดนไกลและมีสองสี่ห้าเป็นก๊กเศรษฐีก็หมายความว่ามีความคุ้มค่ามีเงินมีทองในแดนไกลแล้วก็มีห้าเก้าศูนย์ด้วยหมายความว่าเป็นก๊กวิญญาณที่คอยช่วยให้ทั้งก๊กศักดินาและก๊กเศรษฐีประสบความสำเร็จดังนั้นดวงนี้จึงประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องเกียรติยศและฐานะเงินทองถ้าอยู่ในแดนไกลแล้วก็มีดาวก๊กวิญญาณมีบุญช่วยคอยสนับสนุนด้วยนะคะแต่ดวงนี้ก็มีสามเจ็ดนะคะคู่ศัตรูเล็งกันทำให้มักมีเรื่องหวาดเสียวเสียเลือดเสียเนื้อหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่เนื่องจากไม่ถึงลัคนาจึงมักเกิดขึ้นกับลูกน้องบริวารหรือญาติๆก็เป็นได้ค่ะต่อมาทีมงานก็ลองดูดาวจรให้นะคะเสาจรเข้ามาทับลัคนาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็มีช่วงพักนะคะก็คือเสาเนี่ยเดินเลยเข้าไปมนข้ามราศีไปราศีมีนตั้งแต่ สิบเก้า พฤษภาถึง ยี่สิบสาม สิงหาปีนี้นะคะและในตอนนี้เนี่ยเสาก็ได้ยกกลับมาทับลัคนาและจะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้าถึงแม้ว่าทีมงานจะดูว่าดวงนี้นะไม่กลัวดาวเสาร์หรอกเพราะว่าเจ้าชะตานั้นเป็นหกแปดคือเป็นศุกร์กับราหูเพราะว่าข้อแรกก็คือเสาราหูนั้นเป็นคู่มิตรกันพอมาทับลัคนาโยกเป็นเจ็ดแปดก็ได้คู่มิตรนะคะแล้วพอมาเจอทั้งหกแปดที่ภพลาภาโยกถึงนะคะก็หมายความว่าได้เป็นก๊กโจรก็เป็นพรรคพวกเดียวกันเราจึงมองว่าจริงๆแล้วมาแล้วส่งผลดีมากกว่าเวลาที่เจ้าชะตาทำงานนะคะก็มีเสาเป็นปุตตะเดิมอยู่แล้วคือมีลูกน้องบริวารเป็นคนแข็งแข็งเป็นดาวเสาร์เป็นคนกล้าเสี่ยงไม่กลัวเป็นกลัวตายแต่อย่างไรก็ตามนะคะโทษทุกข์ให้ทายเสาพอเสาจรมาทับลักก็จะเกิดความเครียดมีเรื่องทำให้ทุกข์รู้สึกหนักหนาเหมือนถูกทำโทษและเสาก็จะยกอีกครั้งนะคะในอีกสี่เดือนข้างหน้าทำให้ความเครียดความกลัดกลุ้มแบบไฟสุมขอนก็จะหายไปนะคะในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะในช่วงที่เสาราหูทับลัคนานะคะคุณเซตก็จะได้ทำการใหญ่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่อลังการทำไปอีกสี่เดือนจนถึงเวลาที่เสายกความเครียดหายไปนะคะความยิ่งใหญ่มันก็จะหายไปด้วยแต่ความยิ่งใหญ่แบบเจ็ดแปดเนี่ยมันไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบมีใครมาทำให้นะคะเป็นสิ่งที่จะต้องสู้ต้องสร้างต้องทำด้วยตัวเองดังนั้นเป็นเรื่องที่หนักเหนื่อยอย่างแน่นอนเพราะว่าต้องใช้ทั้งความรอบคอบใจถึงอดทนแบบดาวเสาร์ และต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ตลอดเวลาพอหลังกุมภาหกเก้าพอเสายกนะคะยกเอาความเครียดความทุกข์ออกไปทีนี้ก็จะเหลือแต่ราหูซึ่งหมายถึงความวุ่นวายโกลาหลการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยไหวพริบชั้นเชิงนะคะแต่เจ้าชะตาน่ะมีหกแปดนะคะเป็นดาวที่ใช้แทนตัวตนอยู่เดิมแล้วทีมงานก็มองว่าน่าจะรับมือได้โดยไม่ลำบากยากเย็นค่ะต่อมาเรามาดูมฤตยูจรนะคะมฤตยูนั้นจรเข้าราศีพฤษภตั้งแต่กรกฎาคมหกห้าคือสามปีก่อนแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ไปจนถึงกรกฎาคมเจ็ดสองหรืออีกสี่ปีนะคะมฤตยูจรนี้ทีมงานมองว่าจะไม่ค่อยส่งผลให้เจ้าชะตารู้สึกกังวลมากนักก็เพราะว่ามฤตยูเดิมของคุณเซตอยู่ที่ภพมรณะเป็นช่องเบียนคือไม่ค่อยส่งผลอยู่แล้วพอจรมาเข้าภพพันธุก็เป็นกึ่งกึ่งเบียนอีกแล้วก็มีดาวเสาร์รอรับอยู่อันนี้ก็จึงถือว่าไม่ค่อยส่งผลทำให้เจ้าชะตารู้สึกอึดอัดกับดาวมฤตยูที่จรมาในช่วงเจ็ดปีนี้มฤตยูนะจรเข้ามาอยู่ในตรีโกณและเดิมนะเราก็มีมฤตยูอยู่ในตรีโกณอยู่แล้วดังนั้นจึงส่งผลให้เป็นเหมือนเดิมหากจะมีความแตกต่างก็คือมฤตยูที่จรมาได้ศูนย์เจ็ดที่ภพพันธุมันจะมาทำลายความพยายามที่เราชอบไปหาเรื่องทุกข์เรื่องไม่ดีมาใส่ตัวเพราะว่าเสาเดิมเป็นพันธุนะคะทำให้เราอยู่เฉยๆได้มากขึ้นดวงต่อมาเราดูพฤหัสจรเข้าราศีมิถุนนะคะแล้วช่วงนี้พฤหัสเดินวิปริตนะคะก็คือเลยมาที่ราศีกรกฎแล้วก็จะกลับมามิถุนในช่วงปลายปีก็คือ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทำให้ช่วงนี้จนถึง ยี่สิบสาม ธันวาจะมีผู้ใหญ่ที่เก่งมากๆก็คือพฤหัสมหาอุดนะคะมาตกอริมาเป็นศัตรูมาคอยเพ่งเล็งมาจับผิดเจ้าชะตาผู้ใหญ่นั้นเดิมมาจากไหนเดิมเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกับเราเพราะว่าเดิมทีพฤหัสของเรามาจากวินาศนั่นเองค่ะหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาไปแล้วนะคะพฤหัสจะกลับมาที่ภพปุตตะทำให้คุณเซตได้ผู้ใหญ่มาเป็นบริวารจะได้มีอายุอ๋อโทษนะคะมีลูกน้องอายุมากกว่าลูกน้องนั้นมีความรู้มากกว่าหรือคุณเซตจะได้มีอำนาจเกินตัวและเจ้าชะตาจะได้ทำในสิ่งที่คนธรรมดาทำไม่ได้แต่เราทำได้ทำสำเร็จโดยใช้ความรู้นะคะพฤหัสประสบการณ์คือศุกร์และไหวพริบคือราหูนะคะเพราะว่าพฤหัสจรมะเร็งหกแปดเดิมที่ภพลาภะที่เป็นดาวของเราด้วยอยู่ไปจนถึงกลางปีหน้าหรือ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมหกเก้าเลยค่ะต่อมานะคะทีมงานลองดูช่วงเวลาที่ดาวคู่ศัตรูของดวงนี้จรมากระทบดาวเดิมนะคะเราก็ดูว่าอังคารเนี่ยเป็นศัตรูกับดวงนี้เพราะอะไรทำไมห้าเจ็ดไม่เป็นศัตรูเพราะว่าเขามีก๊กศักดินานะคะห้าแปดก็ไม่เป็นนะคะเพราะว่าอยู่เบียนกันเดิมในดวงชะตานะคะทั้งเบียนแล้วก็ทั้งอยู่ใกล้ชิดกันก็คือมีเป็นมีประโยชน์กับดวงชะตามากกว่าหกเจ็ดก็ไม่โดนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูว่าดวง ดาวที่มาทำให้เกิดความเสียหายขึ้นได้ ก็โฟกัสไปที่ดาวอังคารเป็นหลัก เราก็ดูว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาถึง หก ธันวาคม หกแปด ปีนี้นะคะ อังคารจรเข้ามาที่ราศีพิจิก ทีนี้อังคารก็สีชมพูนะคะ เล็งเข้าไปที่เสาเดิมนะคะ แล้วก็อังคารนี่มีเกณฑ์นับสี่นะคะ ก็ไปโยกกับเสาจรด้วยนะคะ ที่อยู่วงรอบนอกนะคะ ทำให้สามเจ็ดเนี่ยกระทบกันสองขา ดังนั้นก็แนะนำให้ระวังการเดินทางด้วยรถยนต์นะคะ หรือพฤติกรรมเสี่ยงๆนะคะ เพราะว่า สามเจ็ด นี้เป็นดาวคู่อุบัติเหตุ เกิดความหวาดเสียว อาจจะมีอุบัติเหตุเล็กน้อย หรือเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากการเดินทางด้วยยวดยานพาหนะ โดยเฉพาะประเภทรถยนต์ค่ะ แล้วตอนนี้ยังมีเก้านะคะ เก้า เอ่อ คือดาวเกตจรช่วยอยู่ตรงที่เราเห็น เก้าศูนย์ นะคะ จรมาอยู่ที่เจ็ดเดิมที่ภพพันธุนะคะ ก็ยังมีดาวบุญคอยช่วย ทีนี้พอเกตยกออกไปราศีพฤษภนะคะ ในช่วงยกออกจากราศีพฤษภ ดังนั้นเวลาที่ควรระวังก็คือ เก้า พฤศจิกายนถึง หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เพราะว่าเป็น สามเจ็ดศูนย์ นะคะ เก้า ยกหนีไปแล้ว ก็ต้องระวังเรื่องเหล่านี้ค่ะ เป็นช่วงแรกนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกช่วงหนึ่งนะคะ ตอนอังคารเนี่ยเดินไปเรื่อยๆไปจนถึงราศีมีนนะคะ สีชมพูวงรอบนอกนะคะ เราก็จะเห็นว่าอังคารเนี่ยไปร่วมเสาอยู่ที่ราศีมีนนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนถึง สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เราจะเห็นว่า สามเจ็ด จรร่วมราศี แล้วดันไปโยกถึงเสาเดิมที่ราศีพฤษภนะคะ ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่ต้องระวังว่าจะเกิดอุบัติเหตุอีกช่วงหนึ่ง แล้วพอเราดูเลยไปนะคะ พอถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ตอนนี้ราหูจะเดินลงมาที่ราศีมังกรนะคะ เราจะเห็นว่ามาเจอกับอาทิตย์เดิมนะคะ จังหวะนั้นเนี่ย แล้วก็อาทิตย์มันจรเข้ามาที่ราศีพิจิกนะคะ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบหก ธันวาคม หกเก้า นะคะ ก็คือปลายปีหน้านะคะ เราจะเห็นได้ว่าหนึ่งแปดเนี่ยมันโยกถึงกันสองขานะคะ อันนี้ก็มองเห็นเข้าลางว่าน่าจะมีการโยกย้ายนะคะ อาจจะเป็นการย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย หรืออาจจะเป็นงานที่ถูกโยกย้ายก็เป็นไปได้ค่ะ
ต่อมาจะเป็นการตอบคำถามของคุณเซตนะครับ คุณเซตนั้นส่งคำถามเข้ามาว่า ตั้งแต่เดือนนี้จะต้องรับผิดชอบงานหนักและเหนื่อยไปเป็นเวลาหนึ่งปี ถึงตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ทราบว่าจะมีช่วงใดบ้างครับที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือเปล่า ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ ถ้าหากว่าว่ากันไปตามดาวตามดวงก็มีสรุปมาให้ก่อนหน้านี้แล้ว คุณเซตก็สามารถไปย้อนดูได้ แต่สิ่งที่เราจะรวบเป็น หัวข้อใหญ่ๆที่สุดเลยก็คือช่วงเวลาที่มันรู้สึกยิ่งใหญ่เนี่ยเพราะว่าเสาร์กับราหูจรมาทับลัคนาแน่นอนว่าดาวคู่นี้ไม่ได้แปลว่าหนักว่าเหนื่อยมันหนักมันเหนื่อยแค่เฉพาะดาวเสาร์แต่พอเจอกับราหูแล้วดาวนี้เป็นคู่มิตรมันเป็นคู่มิตรนั่นแปลว่าสิ่งที่เราทำนั้นไม่ใช่แค่หนักและเหนื่อยธรรมดาแต่จะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ด้วยเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆในชีวิตเนาะเพราะว่าเดิมทีเสาร์กับราหูในดวงเดิมนั้นเบียนกันแปลว่าโอ้เรื่องยิ่งใหญ่เนี่ยที่จะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆเพราะว่าดาวใหญ่จรเจอกันนานๆก็เกิดขึ้นทีแถมเป็นสิ่งที่ดวงเดิมของเราไม่ได้เจอเพราะฉะนั้นก็คือใหญ่กว่าปกติแน่นอนซึ่งนั่นแปลว่าสิ่งที่เราทำถึงมันจะเหน็ดจะเหนื่อยมันเห็นผลแน่นอนมันไม่ใช่ว่าโดนกลั่นแกล้งทำงานหนักไม่ได้เลยเลยโดนปาดหน้าไม่ใช่เราได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆงานมันอาจจะหนักแต่มันก็คุ้มค่ากับการลงทุนลงแรงด้วยคือเห็นผลเป็นชิ้นเป็นอันแน่นอนนะครับคราวนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษก็นอกจากช่วงแรกที่เสาราหูจรมาทับลัคนั้นหลังจากนั้นมันจะลดหลั่นผ่อนเบาลงไปเยอะนะครับเพราะว่าเสากับราหูเนี่ยไม่ได้จรทับลัคเราตลอดทั้งปีนั้นเดี๋ยวพอผ่านไปสักสี่เดือนดาวเสาร์ก็จะโคจรขึ้นไปราศีมีนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันดูยิ่งใหญ่ที่สุดตอนที่เรานั้นเพิ่งเริ่มเนี่ยแหละและหลังจากนั้นมันก็จะปรับเข้าสู่สภาพคงที่เหมือนสภาพการงานทั่วไปด้วยเหตุผลที่ว่าเสาร์กับราหูก็แยกจากกันแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นช่วงที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็มีแค่ช่วงแรกช่วงแรกนี่อาจจะปรับตัวยากนิดหน่อยส่วนหลังจากนั้นชีวิตก็จะปรับเข้าสู่สมดุลจะบอกว่าเป็นเรื่องทั่วไปก็ได้แต่ดาวก็บ่งบอกเอื้อแบบนั้นเช่นเดียวกันก็ขอฝากคุณเซตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับการตอบคำถามไขข้อข้องใจให้กับแฟนๆรายการตอบคำถามจากดวงดาววันนี้ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปของเราจะเป็นที่ชื่นชอบของท่านผู้ชมที่สนใจในการดูดวงไม่มากก็น้อยหวังว่ารายการของเรานั้นจะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าของคำถามและคนอื่นๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อนสวัสดีครับถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้โดยการกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับรวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะและจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาวการตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับและสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ